วันนี้ขอชวนทุกท่านหยุดฟังให้ลึกสักนิด เพราะเรื่องที่กำลังพูดถึงนี้ คือสิ่งที่สายบุญยุคใหม่จำนวนมากกำลังกลับมาทำอย่างเงียบๆ แต่ทรงพลังยิ่งกว่าที่หลายคนคิด นั่นคืออานิสงส์ของการไหว้พระ ซึ่งไม่ใช่เพียงพิธีกรรมตามความเคยชิน แต่เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างลึกซึ้ง และหากเข้าใจจริง ชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว การไหว้พระในพุทธศาสนาไม่ใช่การขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดลบันดาล แต่คือการฝึกจิตให้รู้จักอ่อนน้อม รู้จักลดตัวตน เมื่อกายก้มลง ใจย่อมก้มตาม ความถือตัว ความแข็งกระด้าง ความฟุ้งซ่าน จะค่อยๆ คลายลงอย่างเป็นธรรมชาติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความเคารพเป็นเหตุให้เกิดปัญญา เพราะเมื่อใจยอมรับความจริง ปัญญาจึงมีที่ตั้ง สายบุญยุคใหม่จำนวนมากจึงไม่ได้ไหว้พระเพราะกลัวบาป แต่ไหว้เพราะเข้าใจว่าทุกครั้งที่กราบคือการเตือนใจตนเองว่า ชีวิตนี้ไม่เที่ยง ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา อารมณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวก็ดับ เมื่อใจเห็นความจริงเช่นนี้บ่อยๆ ความทุกข์จะค่อยๆ เบาบางลง โดยไม่ต้องฝืน อานิสงส์ของการไหว้พระจึงไม่ได้อยู่ที่จำนวนครั้ง แต่อยู่ที่สติขณะไหว้ ถ้าใจรู้ว่ากำลังทำอะไร รู้ว่ากำลังระลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ใจจะเกิดความสงบอย่างประณีต ความคิดฟุ้งซ่านจะหยุดชั่วคราว และในช่องว่างของความสงบนั้น ปัญญาจะเริ่มทำงาน หลายคนสังเกตว่าเมื่อไหว้พระเป็นประจำ ใจจะอ่อนโยนขึ้น คำพูดจะเบาลง การตัดสินผู้อื่นจะลดลง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของจิตที่ได้รับการฝึกตามหลักของพระพุทธเจ้า จิตที่รู้จักเคารพสิ่งที่ควรเคารพ ย่อมไม่หลงตน และเมื่อไม่หลงตน ความทุกข์ย่อมมีที่ยืนได้น้อยลง ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้จำไว้ว่า การไหว้พระไม่ใช่เรื่องเก่า แต่เป็นธรรมะที่ร่วมสมัยเสมอ เพราะตราบใดที่มนุษย์ยังมีทุกข์ หนทางแห่งความสงบก็ยังจำเป็น และการไหว้พระคือประตูบานแรกที่เรียบง่าย แต่พาใจกลับสู่ความถูกต้องอย่างแท้จริง
เมื่อใจเริ่มสัมผัสรสของความสงบจากการไหว้พระ สายบุญยุคใหม่จำนวนมากจึงค้นพบความจริงอีกขั้นหนึ่ง ว่าอานิสงส์ที่แท้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ความสบายใจชั่วคราว แต่คือการปรับทิศทางของชีวิตทั้งระบบ เพราะจิตที่ฝึกยอมรับความจริงบ่อยๆ จะไม่ดื้อรั้นต่อเหตุปัจจัย และไม่ดิ้นรนเกินความจำเป็น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้ใดรู้จักเหตุ ผู้นั้นย่อมรู้จักผล การไหว้พระจึงเป็นการฝึกมองเหตุอย่างตรงไปตรงมา ในขณะที่โลกภายนอกเร่งรีบ ใจของผู้ไหว้พระอย่างมีสติจะค่อยๆ ช้าลง ไม่ใช่เพราะหนีปัญหา แต่เพราะมองปัญหาด้วยสายตาที่นิ่งขึ้น เมื่อใจไม่ถูกอารมณ์ลากไป การตัดสินใจในชีวิตจะรอบคอบขึ้นโดยอัตโนมัติ หลายคนจึงรู้สึกว่า แม้ปัญหายังมีอยู่ แต่ใจกลับไม่จมเหมือนเดิม นี่คืออานิสงส์ที่เกิดจากการฝึกจิตตามแนวทางพุทธแท้ การไหว้พระยังเป็นการปลูกฝังคุณธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำ คือความกตัญญูและความระลึกถึงคุณ เมื่อเรากราบระลึกถึงพระพุทธเจ้า คือการระลึกถึงครูผู้ชี้ทางพ้นทุกข์ เมื่อกราบพระธรรม คือการย้ำเตือนว่าความจริงไม่ขึ้นกับอารมณ์ และเมื่อกราบพระสงฆ์คือการเคารพผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ใจที่ระลึกเช่นนี้บ่อยๆ จะไม่หลงค่านิยมผิดๆ ของโลก สายบุญยุคใหม่จำนวนไม่น้อย จึงเลือกไหว้พระที่บ้าน หรือมุมสงบเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ไม่เน้นรูปแบบ แต่เน้นความรู้สึกตัว เพราะพระพุทธเจ้ามิได้สอนให้ยึดสถานที่ แต่สอนให้รักษาจิต เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในความเคารพและสติ สถานที่ใดก็เป็นที่ฝึกธรรมได้ อีกอานิสงส์หนึ่งที่ลึกและละเอียด คือการลดแรงกรรมทางใจ เมื่อใจเคยชินกับความอ่อนน้อม ความโกรธจะเกิดได้ยากขึ้น ความริษยาจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะจิตได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง นี่คือเหตุที่ผู้ไหว้พระสม่ำเสมอ มักมีแววตานุ่ม น้ำเสียงเย็น และรับฟังผู้อื่นได้มากขึ้น การไหว้พระตามหลักของพระพุทธเจ้าจึงไม่ใช่การหวังผลลัพธ์ แต่เป็นการสะสมเหตุอย่างถูกต้อง เมื่อเหตุถูก ผลย่อมค่อยๆ ปรากฏ แม้ไม่เอ่ยขอ ความสงบก็มา แม้ไม่เรียกร้อง ปัญญาก็เกิด และนี่เองที่ทำให้สายบุญยุคใหม่ หันกลับมาไหว้พระด้วยหัวใจที่เข้าใจมากกว่าเดิม
เมื่อการไหว้พระกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จิตจะเริ่มรับรู้การเปลี่ยนแปลงที่ลึกยิ่งขึ้น คือความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อดีตล่วงไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง ผู้มีปัญญาย่อมตั้งจิตอยู่กับปัจจุบัน การไหว้พระคือเครื่องมือที่พาใจกลับมาสู่จุดนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกครั้งที่ก้มกราบ คือการตัดกระแสความคิดฟุ้งซ่านที่ไหลไม่หยุด ใจจึงได้พักอย่างแท้จริง สายบุญยุคใหม่หลายคนค้นพบว่า เมื่อเริ่มต้นวันด้วยการไหว้พระ หรือปิดวันด้วยการกราบอย่างมีสติ อารมณ์ทั้งวันจะไม่เหวี่ยงรุนแรงเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะชีวิตไม่มีเรื่องกระทบ แต่เพราะใจมีหลักยึดที่มั่นคงขึ้น หลักนั้นคือธรรมะ ไม่ใช่คำปลอบใจ แต่คือความเข้าใจตามความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป การไหว้พระยังเป็นการฝึกศีลในใจ แม้ไม่ได้เอ่ยคำสอนใดๆ แต่ใจจะระมัดระวังการกระทำมากขึ้น เพราะความเคารพทำให้เกิดความละอายต่อบาป และเกรงกลัวต่อผลของการกระทำ พระพุทธเจ้าทรงยกคุณธรรมข้อนี้ไว้สูงมาก เพราะเป็นเกราะคุ้มกันใจจากการเผลอไหลไปตามอำนาจกิเลส ผู้ที่ไหว้พระด้วยความเข้าใจ จึงมักไม่ทำสิ่งที่ขัดกับมโนธรรมของตนเองง่ายๆ อีกมิติหนึ่งที่หลายคนไม่ทันสังเกต คือการไหว้พระช่วยฝึกความอดทนอย่างเงียบๆ การนั่งนิ่ง การก้มกราบ การประคองสติให้อยู่กับการเคลื่อนไหวของกาย ล้วนเป็นการฝึกใจให้ไม่เร่ง ไม่หนี ไม่ผลักไส เมื่อใจผ่านการฝึกเช่นนี้บ่อยๆ ยามเผชิญเรื่องหนักในชีวิต ใจจะไม่แตกสลายง่าย เพราะคุ้นเคยกับการอยู่กับความรู้สึกโดยไม่ต่อต้าน สายบุญยุคใหม่จำนวนมากจึงพูดตรงกันว่า การไหว้พระทำให้มองโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น ไม่ใช่เพราะโลกสวย แต่เพราะเข้าใจความจริงของโลก เมื่อเข้าใจว่าทุกคนล้วนมีเหตุปัจจัยของตนเอง การโกรธเกลียดจะค่อยๆ ลดความรุนแรงลง ใจจะหันมาใช้เมตตาเป็นฐาน ซึ่งเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่า เป็นเครื่องอยู่ของใจที่สูงส่ง การไหว้พระในความหมายนี้จึงไม่ใช่เรื่องศรัทธาลอยๆ แต่คือการปฏิบัติธรรมในรูปแบบที่เรียบง่ายและเข้าถึงได้ ไม่ว่าชีวิตจะวุ่นวายเพียงใด ถ้ายังมีช่วงเวลาที่ใจยอมก้มลงต่อความจริง เส้นทางแห่งความพ้นทุกข์ก็ยังไม่ห่างไกล และนี่คือเหตุผลที่การไหว้พระยังคงมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าจะเป็นยุคใดก็ตาม
เมื่อการไหว้พระถูกทำอย่างต่อเนื่อง จิตจะเริ่มพัฒนาไปสู่ความละเอียดที่มากขึ้น คือความรู้เท่าทันความคิดของตนเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตเป็นธรรมชาติที่ไหลเร็ว ถ้าไม่มีสติคอยกำกับ ความคิดจะพาใจไปสู่ทุกข์โดยไม่รู้ตัว การไหว้พระจึงเปรียบเสมือนจุดพักของกระแสจิต ให้เราได้เห็นว่าความคิดไม่ได้เป็นตัวเรา แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป สายบุญยุคใหม่หลายคนเริ่มสังเกตว่า หลังจากฝึกไหว้พระอย่างมีสติ จะจับอารมณ์ตัวเองได้ไวขึ้น เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้ง โดยไม่ต้องตำหนิตนเอง การรู้ทันเช่นนี้คือจุดเริ่มต้นของปัญญาตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะเมื่อรู้อารมณ์ย่อมไม่สามารถครอบงำใจได้เหมือนเดิม การไหว้พระยังทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมจากศรัทธาไปสู่ปัญญา ในช่วงแรกหลายคนอาจเริ่มจากความเชื่อ แต่เมื่อทำซ้ำอย่างถูกต้อง จะเริ่มเห็นผลด้วยตนเอง เห็นว่าใจสงบจริง ทุกข์เบาลงจริง และชีวิตเรียบง่ายขึ้นจริง พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำว่า ธรรมะต้องพิสูจน์ได้ด้วยการปฏิบัติ ไม่ใช่เพียงการฟังหรือการเชื่อ อีกอานิสงส์หนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ คือการเปลี่ยนวิธีมองตนเอง จากเดิมที่เคยเคร่งเครียด คาดหวังและกดดันตัวเอง ใจจะค่อยๆ อ่อนโยนต่อความไม่สมบูรณ์ เมื่อกราบพระด้วยความเข้าใจ เรากำลังยอมรับว่า มนุษย์ทุกคนอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ ไม่มีใครสมบูรณ์ตั้งแต่ต้น การยอมรับเช่นนี้ทำให้ใจวางลงได้มากขึ้น สายบุญยุคใหม่จึงไม่ได้มองการไหว้พระเป็นเรื่องของบุญภายนอกเท่านั้น แต่เป็นการดูแลใจในระดับลึก ใจที่ได้รับการดูแลสม่ำเสมอ จะไม่แห้งแล้ง ไม่แข็งกระด้าง และไม่หมุนวนอยู่กับความทุกข์ซ้ำๆ แม้ยังต้องเผชิญโลกเดิม แต่ใจกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การไหว้พระตามแนวทางของพระพุทธเจ้า จึงเป็นการเดินทางภายในที่ค่อยเป็นค่อยไป ไม่เร่งรัด ไม่กดดัน และไม่หลงทาง หากผู้ใดเข้าใจอานิสงส์นี้อย่างแท้จริง จะรู้ว่าการก้มกราบแต่ละครั้งไม่ได้ทำให้เราเล็กลง แต่กลับทำให้ใจสูงขึ้นอย่างสงบและมั่นคง
เมื่อใจได้ฝึกการไหว้พระจนเกิดความคุ้นเคย สิ่งที่ค่อยๆ ปรากฏชัดขึ้นคือความเป็นอิสระทางใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความทุกข์ของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากเหตุภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นภายใน การไหว้พระคือการฝึกปล่อยวางในระดับที่ละเอียด เพราะทุกครั้งที่กราบ ใจยอมรับโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่า ไม่มีสิ่งใดควบคุมได้ทั้งหมด เมื่อใจยอมรับความจริงนี้ ความกังวลจะค่อยๆ ลดแรงลง สายบุญยุคใหม่หลายคนเริ่มรู้สึกว่า ตนเองไม่ต้องพยายามควบคุมทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่ต้องแบกโลกไว้บนบ่า เพราะใจได้เรียนรู้จากการไหว้พระว่า หน้าที่ของเราคือทำเหตุให้ดี ส่วนผลย่อมเป็นไปตามเหตุปัจจัย หลักธรรมข้อนี้ทำให้ใจเบาสบายขึ้นอย่างลึกซึ้ง โดยไม่ต้องพยายามปลอบตัวเอง การไหว้พระยังช่วยปรับความสัมพันธ์กับผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว เมื่อใจฝึกอ่อนน้อมต่อความจริง จะไม่ยึดถือความถูกผิดของตนเองเป็นใหญ่ การฟังจะลึกขึ้น การพูดจะระมัดระวังขึ้น เพราะใจไม่เร่งเอาชนะ พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า วาจาที่ประกอบด้วยเมตตาและสติ ย่อมนำความสงบมาสู่ตนเองและผู้อื่น การไหว้พระจึงเป็นรากฐานของวาจาที่ดี อีกแง่มุมหนึ่งที่สำคัญ คือการฝึกใจให้รู้จักพึ่งตนเองทางธรรม ผู้ที่ไหว้พระด้วยความเข้าใจ จะไม่รอให้ใครมาช่วยปลอบเมื่อใจทุกข์ แต่จะหันกลับมาดูใจของตนเอง รู้ว่าอารมณ์ใดกำลังเกิด และไม่ปล่อยให้ใจหลงตามไปไกล นี่คือการพึ่งตนตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง
เมื่อเวลาผ่านไป การไหว้พระจะไม่ใช่กิจกรรมที่ต้องฝืนทำ แต่กลายเป็นที่พักของใจ เป็นช่วงเวลาที่ใจได้กลับมาอยู่กับความเรียบง่าย ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องเร่งรีบ และในความเรียบง่ายนั้นเอง ปัญญาจะค่อยๆ เติบโตอย่างมั่นคง การไหว้พระจึงไม่ใช่เรื่องของคนโบราณ แต่เป็นธรรมะของคนที่ต้องการดูแลใจในโลกที่ซับซ้อน หากใครได้สัมผัสอานิสงส์นี้ด้วยตนเองแล้ว จะเข้าใจทันทีว่า เหตุใดสายบุญยุคใหม่จำนวนมาก จึงเรียกกลับมาหาความสงบที่เรียบง่าย แต่ลึกและจริง ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างไม่ลังเล
เมื่อการไหว้พระถูกซึมซับเข้าไปในชีวิตประจำวันอย่างกลมกลืน จิตจะเริ่มเกิดความมั่นคงที่ไม่หวั่นไหวตามกระแสโลกง่ายๆ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า โลกธรรมมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา ผู้ที่ไม่ฝึกใจย่อมถูกดึงขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา แต่ผู้ที่ฝึกใจสม่ำเสมอจะรู้จักวางใจเป็นกลางมากขึ้น การไหว้พระจึงเป็นการฝึกยืนอยู่เหนืออารมณ์ โดยไม่ต้องหนีอารมณ์ สายบุญยุคใหม่จำนวนไม่น้อยสังเกตว่า เมื่อใจมีหลักจากการไหว้พระ ความสำเร็จไม่ทำให้หลง และความผิดหวังไม่ทำให้พัง เพราะใจได้เรียนรู้ตามหลักธรรมว่า ทุกสิ่งเป็นของชั่วคราว การเห็นความจริงข้อนี้ซ้ำๆทำให้ใจไม่ฝากความสุขทั้งหมดไว้กับสิ่งภายนอก แต่หันกลับมาสร้างความสงบจากภายใน การไหว้พระยังเป็นการฝึกสัมมาทิฏฐิอย่างเงียบๆ คือการเห็นโลกตามความเป็นจริง ไม่เติมแต่งเกินเหตุ ไม่ตีความตามอารมณ์ เมื่อกราบพระด้วยใจรู้ คือการย้ำกับตนเองว่า เหตุเป็นอย่างไรผลก็เป็นอย่างนั้น ไม่มีใครหลีกหนีกฎแห่งธรรมได้ ใจที่เห็นเช่นนี้จะไม่โทษฟ้าโทษดิน แต่หันกลับมาปรับเหตุของตนเองอย่างมีสติ อีกอานิสงส์หนึ่งที่ค่อยๆก่อตัว คือความกล้าทางใจ ไม่ใช่ความกล้าหาญแบบฝืนสู้ แต่เป็นความกล้าที่จะยอมรับความจริง กล้ายอมรับความผิดพลาด กล้ายอมรับความไม่แน่นอน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การยอมรับความจริงคือจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้น และการไหว้พระคือการฝึกใจให้ยืนอยู่กับความจริงนั้นโดยไม่หวั่นไหว เมื่อใจผ่านการฝึกเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง ความกลัวที่เคยฝังลึกจะค่อยๆเบาบาง ไม่ใช่เพราะชีวิตปลอดภัยขึ้น แต่เพราะใจไม่ตื่นตระหนกเหมือนเดิม ใจรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ยังมีสติให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน และมีธรรมะเป็นที่พึ่ง การไหว้พระตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงไม่ใช่เพียงการสร้างความดี แต่คือการสร้างที่พึ่งภายใน ที่ไม่ถูกสั่นคลอนด้วยคำพูดของใคร ไม่ถูกควบคุมด้วยสถานการณ์ และไม่ถูกกลืนไปกับความเปลี่ยนแปลงของโลก หากใครเดินมาถึงตรงนี้ด้วยตนเองแล้ว จะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า อานิสงส์ของการไหว้พระไม่ได้อยู่ที่ภาพภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่ค่อยๆ เป็นอิสระอย่างสงบและมั่นคง
เมื่อเดินทางมาถึงช่วงท้ายของเนื้อหานี้ จะเห็นได้ชัดว่า อานิสงส์ของการไหว้พระไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความสงบชั่วขณะ แต่เป็นการวางรากฐานของชีวิตทั้งระบบ พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้ฝึกใจย่อมพ้นจากความหวั่นไหว ไม่ใช่เพราะโลกหยุดเปลี่ยน แต่เพราะใจไม่ถูกโลกครอบงำ การไหว้พระจึงเป็นการฝึกใจให้ตั้งมั่นอยู่เหนือกระแสอารมณ์ เหนือความคาดหวัง และเหนือความกลัว สายบุญยุคใหม่จำนวนมากจึงไม่ได้แสวงหาความศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แต่กำลังค้นพบความศักดิ์สิทธิ์ภายในใจตนเอง ทุกครั้งที่กราบคือการกลับมาระลึกว่า ชีวิตนี้มีทิศทาง มีเหตุ มีผล และมีทางออกจากความทุกข์ แม้จะยังไม่ถึงที่สุดแห่งธรรม แต่ใจก็ไม่หลงทางเหมือนเดิม การไหว้พระยังหล่อหลอมให้ใจรู้จักอยู่กับความเรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่ดิ้นรนเกินจำเป็น เมื่อใจรู้จักพอ ความทุกข์ย่อมลดลงตามธรรมชาติ นี่คือความสุขที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ คือความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกมากเกินไป และไม่ถูกพรากไปง่ายๆ ผู้ที่ไหว้พระอย่างเข้าใจ จะค่อยๆ มองเห็นคุณค่าของการมีสติในทุกอิริยาบถ ไม่ใช่เฉพาะเวลานั่งกราบ แต่รวมถึงการใช้ชีวิต การพูด การคิด และการตัดสินใจ ใจจะค่อยๆ ซื่อตรงต่อความจริงมากขึ้น และเมื่อใจซื่อตรง การดำเนินชีวิตก็จะตรงตามธรรมมากขึ้น อานิสงส์ของการไหว้พระที่สายบุญยุคใหม่กำลังกลับมาทำ ไม่ใช่เรื่องของพิธีกรรม ไม่ใช่เรื่องของการขอ และไม่ใช่เรื่องของความเชื่อแบบผิวเผิน แต่คือการฝึกใจตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เป็นการสะสมเหตุแห่งความสงบ ความเข้าใจ และความเป็นอิสระทางใจ หากทำด้วยสติและความถูกต้อง การไหว้พระจะไม่เพียงเปลี่ยนอารมณ์ชั่วคราว แต่จะค่อยๆ เปลี่ยนชีวิตจากภายใน อย่างนุ่มลึก มั่นคง และยั่งยืน